วันนี้นะครับโอ้โหมีรถคันหนึ่งที่ผมเห็นแล้วอยากพามาให้ชมมากจริงๆกับเจ้าตัวนี้เลยครับ MG MAXUS เก้า เอ็กซ์ นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นรถราคา สอง ล้านนะครับในราคาป้ายแดงเนี่ยสองล้านสี่นะครับประมาณนี้ อยากจะพามาให้ดูนะครับว่าออปชันภายในของเจ้าตัวนี้และรูปลักษณ์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ บอกตรงๆเลยว่าแค่ขึ้นมานั่งตรงนี้ผมรู้สึกแบบชอบมากๆเลย เริ่มต้นจากตัวด้านหน้าแล้วนะครับโอ้ไฟคอนโซลหรืออะไรเงี้ยสังเกตเห็นนะครับอ่าเนี่ยมันมีไฟกระพริบด้วยนะครับ ขึ้นมาอย่างเงี้ยตัว คอนโซลตัวของเนี่ยเป็นแบบหนัง ตัวตะเข็บอะไรเนี้ยได้รับการแบบผมมองว่าประณีตมากๆครับ ระบบออปชันพื้นฐานการใช้งานนะครับทั่วๆไปอ่ะเราไม่พูดอะไรมากแล้วกัน แต่ว่าจุดเด่นของคันนี้นะครับ ลองดูเห็นสังเกตตรงนี้ไหมครับ ไม่มีเกียร์นะครับ เพราะว่าตัวของเกียร์มันเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ครับผมอ่าตัวเกียร์เนี่ยจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวเรื่องของไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะมีอยู่ทางทางด้านซ้าย เรียกได้ว่าทำให้พื้นที่ตรงกลางตรงนี้มีเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของด้านหลังกันก่อนดีกว่า ด้านหลังเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับ ก็ต้องเรียกได้ว่าโหนั่งแบบสบายมากเลยนะครับ มีตัวพับแขนตรงนี้ให้ด้วย หรือว่าตรงเป็นข้างหลัง สาม ที่นั่งเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่จะใช้งานได้สำหรับบางคนถ้าเกิดไม่ได้ใช้งานนะครับ ตัวข้างหลังเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มพื้นที่โดยการพับเก็บเข้ามาได้ สามารถทำให้มีพื้นที่ในการจัดเก็บของได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ อย่างที่บอกไปครับ ผมประทับใจและก็ชื่นชอบมาก วันนี้เลยอยากจะพามาดูเจ้า MAXUS X ตัวนี้นะครับผม อย่างที่บอกไปครับโหลวดลายดีไซน์อะไรหลายๆอย่างเนี่ยชอบมาก และที่สำคัญนะครับ เจ้ารถคันนี้เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นายเนี่ยเพิ่งออกมาแต่ว่าออกมาแล้วไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยจอดเอาไว้ผมวันนี้ผมเลยแอบพามาให้ดูว่ารถคันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ในส่วนของออปชันอย่างอื่นนะยังมีลูกเล่นอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาะไฟฟ้า ประตูบานเลื่อนไฟฟ้า Sunroof Moonroof เนี่ยพื้นฐานมีได้ครบจัดเต็มแน่นอนครับคันนี้ แต่อย่างที่บอกครับวันนี้เราพามาชมดูภายในอ่ะเดี๋ยวเราผมไปดูข้างหลังสุดนะว่าเป็นยังไง จะเห็นได้เลยนะครับว่าข้างหลังสุดตรงนี้เนี่ยก็มีพื้นที่ในการใช้ได้เยอะเหมือนกัน เป็นรถครอบครัวอย่างแท้จริงเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ป้ายแดงสองล้านสี่นะครับผมแต่ของเราเนี่ยนายเขาบอกว่าถ้าขายจริงเขาอยากขายประมาณแค่สองล้านสามเท่านั้นครับผมเพราะอย่างนั้นครับคันนี้ถึงมีไว้ก็ไม่ได้ขายฉะนั้นเราจึงพามาชมนะครับสำหรับวันนี้ก็คืออยากพามาชมประมาณเท่านี้นะครับหากใครอยากได้รถไฟฟ้าหรือรถอะไรเนี่ยสนใจติดต่อมาได้นะครับที่ พี ซี Car Center ราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีนะครับ สบาย